เดี๋ยวข่าวต่อไปนะคะไปร่วมรำลึกถึงการจากไปของนักร้องซอลลี่ค่ะ เผลอแป๊บเดียวซอลลี่ไอดอลสมาชิกสาวผู้ล่วงลับจากวง f(x นะคะก็จากไป 2 ปีเศษแล้วค่ะในวันที่ 6 ธันวาคมที่ผ่านมานั้นก็มีแฟนคลับได้นำภาพของเธอสมัยเพิ่งจะเข้าวงการใหม่ๆซึ่งก็เป็นภาพที่หาดูได้ค่อนข้างยากมาโพสต์ลงในโลกโซเชียลพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าวงการบันเทิงเกาหลีเปลี่ยนแปลงไปเลยหลังจากการเข้าสู่วงการของหญิงคนนี้ โดยซอลลี่นะคะเดบิวต์ด้วยการเป็นหนึ่งในสมาชิกวง f(x ในปี 2009 ส่วนโพสต์ของชาวเน็ตที่เป็นแฟนคลับของซอลลี่ก็ถือเป็นการอุทิศและรำลึกถึงไอดอลสาวผู้ล่วงลับคนนี้ที่จากไปอย่างน่าเศร้าในปี 2019 หลังจากที่เดบิวต์ในวงการได้ครบ 10 ปีพอดีค่ะ ในสมัยที่เข้าวงการใหม่ๆนะคะซอลลี่ได้รับคำชมว่าเป็นเด็กสาวที่น่ารักมากๆคนหนึ่งโดยเธอนั้นมีแก้มที่ดูอิ่มเอมเหมือนลูกพีชดวงตาที่สดใสดูเหมือนรอยยิ้มอยู่เสมอและความมีเสน่ห์ที่น่าหลงไหลโดยไอยูซึ่งเป็นเพื่อนสนิทคนหนึ่งของซอลลี่นะคะก็เขียนเพลงพีชขึ้นในช่วงเวลาที่เธอกำลังคิดถึงซอลลี่ ส่วน G-Dragon และไอดอลที่เป็นผู้หญิงด้วยกันอย่างยุนอาต่างก็เคยบอกว่าซอลลี่เนี่ยเป็นผู้หญิงในอุดมคติของทั้งคู่มาแล้วโดยหลังจากที่มีการโพสต์รูปของซอลลี่ในสมัยเพิ่งเข้าวงการใหม่ๆลงในโลกโซเชียลก็มีแฟนคลับที่คิดถึงซอลลี่เข้ามาโพสต์ข้อความแสดงความคิดถึงซอลลี่กันมากมายค่ะโดยหลายความเห็นก็มองว่าซอลลี่นั้นเป็นศิลปินหญิงที่มาก่อนกาล เพราะถ้าหากว่าเธอเดบิวต์ในตอนนี้เธอจะได้รับการยอมรับมากกว่านี้แน่นอน แฟนๆของซอลลี่ก็มองว่าถ้าหากซอลลี่เดบิวต์ในช่วงเวลานี้นะคะน่าจะได้รับความรักและมีความสุขมากกว่านี้เพราะในตอนนี้เนี่ยเกิร์ลกรุ๊ปแล้วก็ศิลปินเดี่ยวหญิงก็มีฐานแฟนคลับเป็นผู้หญิงมากกว่าแต่ก่อนมากซึ่งซอลลี่จะได้รับการสนับสนุนและความรักมากกว่าความเกลียดชังที่เธอเคยได้รับซึ่งก็เป็นสิ่งที่น่าเศร้าและน่าเสียใจอย่างมากค่ะที่ซอลลี่นั้นได้รับบาดแผลทางจิตใจจากการกล้าแสดงออกและความโดดเด่นที่มาก่อนกาลของตัวเธอเอง โดยแฟนคลับจำนวนมากนะคะได้กล่าวรำลึกถึงเธอต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าพวกเขาคิดถึงซอลลี่และเธอก็เป็นไอดอลแห่งวงการบันเทิงเกาหลีที่น่ารักที่สุดตลอดกาลคนหนึ่ง ส่วนการที่มีแฟนคลับนำภาพในสมัยเดบิวต์ของซอลลี่มาโพสต์ลงโลกโซเชียลทำให้เมื่อวานนี้นะคะก็มีแฟนคลับซอลลี่เข้าไปโพสต์ข้อความแสดงความคิดถึงแล้วก็แสดงความรักผ่านทาง Instagram เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ จริงเนาะคือบางทีน่ะศิลปินบางท่านในยุคปัจจุบันเนี้ย
ครับ ครับ
เรามองว่าโอ้โหพี่เขาล้ำมากเพลงเขายังทันสมัยแต่พอย้อนไปหลายสิบกว่าปีก่อนเนี่ยคนอาจจะรับไม่ทัน
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้ดูแบบดูมั่นดูแปลกแนวเพลงอะไรก็ไม่รู้คือมาก่อนกาลเนี่ย
แปลกจัง อืม ใช่ นะฮะก็แฟนๆก็ยังระลึกถึงเธอเสมอนะครับ
ค่ะ